สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะคะพี่ภัคเนี่ยไปเจอรองพื้นแบบซองในเซเว่นซึ่งพี่ภัคคิดว่าเขาน่าจะทำแบบขวดแล้วขายดีแหละเขาเลยมาทำเป็นแบบซองนะคะ นั่นก็คือ Supershades Purple matte foundation นะคะ สีที่ภัคได้มาเนี่ยคือสี สอง เอ็น Bright นะคะ ทู เอ็น Bright พี่ภัคไม่มั่นใจนะ นี่น่าจะเป็นสีของเขานะ พี่ภัคต้องขอบอกเลยว่าพี่ภัคเนี่ยไม่เคยได้ลองรองพื้นของ Supershades ตัวนี้เลยที่แบบเฮ้ยก็โด่งดังอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยได้ใช้รองพื้นจริงๆค่ะ แต่เห็นซองแล้วแบบมันน่ารักมันตะมูตะมิแล้วก็คำเคลมของเขาเนี่ยเขาเคลมมาว่ารองพื้นซองม่วงไม่ติดแมส ผิว matte คูณสองเสกผิวสวยไม่ง้อแป้งจ้า แล้วก็คุมมันด้วยไม่อุดตันอีกต่างหาก เรามาลองดูกันดีกว่าว่าอืมอืมไม่ติดแมสจริงไหมนะ ที่อยากรู้เด่นๆหลักๆเลยคือไม่ติดแมสจริงไหมอุ้ยนี่อันนี้คือเนื้อรองพื้นนะคะ ให้ดูความหยดอ่าน้องก็มีความเป็นน้ำนะคะ น้องมีความเป็นแบบเออรองพื้นความเหลวนิดนึง ไม่เหลวมากนะคะ ลองเทียบกับสีของหน้าพี่ภัคโอ้โหสว่างจ้าดเลย แต่ว่าไม่มีปัญหานะคะ พี่ภัคก็ชอบนะคะสำหรับสีแบบนี้ พอเกลี่ยบนหน้าแล้วเนี่ย ให้ความรู้สึก ให้ความรู้สึกว่าฉันจะเกลี่ยด้วยนิ้วดีไหม หรือว่าจะใช้แปรงหรือฟองน้ำดีกว่า นี่ลองใช้ใช้นิ้วเกลี่ยก่อน ถ้าใช้นิ้วเกลี่ยก็คงจะต้องเกลี่ยแต่น้อย พี่ภัคคิดว่าได้แหละ เออ เกลี่ยแต่น้อยนะคะ แต่ด้วยเนื้อสัมผัสแล้วนะ พี่ภัคว่าพี่ภัคใช้ฟองน้ำไข่ดีกว่า เดี๋ยวพี่ภัคจะใช้ฟองน้ำไข่นะคะ ชุบน้ำแล้วก็บีบให้หมาดๆเลย ให้แบบเปียกหมาดๆให้ฟองน้ำฟูๆนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยลงไปบนหน้า เฮ้ยก็เกลี่ยง่ายดีเนื้อเขามีความปกปิดนะ ไม่ใช่แบบว่าออกลุคธรรมชาติ feel feel ใสๆพี่ภัคว่าปกปิดดีเลยนะ ให้ความปกปิดแล้วก็สีของรองพื้นเนี่ยออกไปทางติ่งเหลืองโดยชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้านะ อันนี้คือครึ่งหน้านะคะ ให้ดูก็มีความแบบเออ เนื้อรองพื้นที่เราเห็นก็คือความ matte matte นะคะ จับตอนนี้ยังมีความหนึบๆอยู่บ้างนิดหน่อย แต่พี่ภัคคิดว่าเขาน่าจะมีความแห้งขึ้นไม่เหนียวหน้านะ ไม่หนึบหน้าไม่หนักหน้าไม่อะไรหน้านะคะ ดูสบายๆหน้านะ ถึงแม้จะเขาจะปกปิดนะ ก็เนื้อรองพื้นไม่เข้มแบบไม่ได้ข้นคลัก มีความไหลย้อยเป็นน้ำนิดหน่อยไม่มาก แต่ให้ความปกปิดที่ดี และไม่หนักหน้า อืม อันนี้คือทั่วหน้าแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตนิดนึงนะคะ ระหว่างที่รอเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งหน้ากันไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะดู หนึบน้อยลงกว่านี้ไหมพี่ภัคก็ไปแต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะใช้เวลาประมาณสิบนาทีได้นะ อันดับแรกเลยต้องบอกว่า ตอนที่เราทดลองเกลี่ยรองพื้นเนี่ยพี่ภัคอาจจะเกลี่ยด้วยความหยาบกระด้างมานิดนึงก็นี่มีความแบบเออตรงนี้ยังมีความแบบไม่เรียบร้อยยังมีความเป็นแบบ ตกร่องแคคคลุกแคคแคคอะไรเงี้ยพี่ภัคก็เลยแบบเออลองลองแบบอ่ากดกดเอาใช้เจ้าฟองน้ำเนี่ยกดกดเซตเซตใหม่ก็เรียบเนียนไปกับผิวดีนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยทาบางๆคือเกลี่ยบางๆเอาเบาๆสบายๆพี่ภัคก็ว่าน่าจะตรงคำเคลมเขานะว่าผิว matte คูณสองเสกผิวสวยไม่งอแป้งไม่งอแป้งเนี่ยก็คืออาจจะแบบว่าเอ้ย ลงเสร็จแล้วเนี่ยให้ผิว matte เลยไม่ต้องง้อแป้งมาช่วยในเพิ่มความ matte หรือว่าไม่งอแป้งในการแบบเออเซตแป้งตามให้ผิว matte ขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะถ้าถ้าด้วยความแบบ เราเกลี่ยบางๆนะคะแต่ด้วยความเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ปาดกันไปแบบหลายปาดมากเต็ม steam เนี่ยพี่ภัคก็แอบเซตตามด้วยแป้งนิดนึงแต่บอกเลยว่าน้องเขาให้ finish ที่ matte จริงๆไม่ต้องเซตแป้งตามก็ matte นะคะด้วยส่วนนี้นี่คือชอบนะถ้าคนชอบความผิว matte นะคะถึงแม้พี่ภัคจะผิวแห้งเนี่ยก็ยังชอบความแบบแต่งหน้าออกมาผิว matte matte อยู่แล้วช่วงนี้อากาศหนาวๆเนี่ยชอบว่าความ matte matte มันดูเอ้ยสบายนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าระหว่างวันเนี่ย รองพื้นที่เขาเคลมว่าไม่ติดแมสนั้นจะไม่ติด จริงนะจริงหรือติดน้อยหรือเปล่าหรือไม่ติดเลยแต่อะไรไม่รู้แต่รู้ลิปติดแมสแน่นอนค่ะ
อันนี้นะคะมาลองเปิดแมสกันเลยดีกว่าบอกแล้วว่า ลิปสติกหลุดก่อนแน่นอนเลยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าที่เขาเคลมว่า ไม่ติดแมสเนี่ย ไม่ติดเลยหรือว่าติดน้อย กันนะ <laughs> ตาดำ อันนี้ก็คือรองพื้นที่ติดแมสนะคะเพราะว่าตอนที่พี่ภัคเอาแป้งเซตกับหน้าเนี่ยพี่ภัคใช้แป้ง translucent เลยนะแป้งขาวๆใสๆเซตหน้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่ติดมาเนี่ยไม่ใช่สีแป้งแน่นอนอันนี้ก็คือสีของรองพื้นนั่นเองนะคะ ส่วนตัวพี่ภัคว่าก็ติดก็ก็ติดอะแต่ไม่ติดแมสเลยคือติดแต่น้อยไม่ใช่นะพี่ว่าพี่ภัคว่าก็ติดอยู่ โดยส่วนตัวแล้วก็อืมติดแมสน้องติดแมสนะคะแต่ถามว่าหนักหน้าไหมไม่หนักหน้าเลยแล้วก็ดูดูได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย หน้ายังแห้งอยู่เลยหน้าไม่มีความมันเลยนะคะคุมมันเป็นเลิศค่ะถึงแม้ว่าพี่ภัคเนี่ยจะเป็นคนผิวแห้งแต่พี่ภัคเป็นคนที่ร้อนและวันนี้นะคะอยู่ที่ร้าน ก็ปิดพัดลมเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าน้องที่อยู่ด้วยเนี่ยไอ ก็เลยต้องปิดพัดลม เพราะฉะนั้นก็มีความร้อนระอุอบอ้าวนิดหน่อย แต่ว่าหน้าไม่มีความมันเลยเกิดขึ้นนะคะ อืมคุมมันพี่ภัคให้นะ แล้วความ matte เนี่ยก็คือยัง matte อยู่ตลอดเลยค่ะ ถ้าให้พี่ภัคให้คะแนนเจ้าตัวนี้เนี่ยพี่ภัคจะให้สักประมาณ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ เพราะว่าหนึ่งคุมมันให้ความ matte เลย แต่ว่าแอบแบบมีความติดแมสนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองหาซื้อมาใช้กันได้นะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแบบซองสะดวกพกพาด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากลอง อยากลองก่อนแบบซองเนี่ยก็คือตอบโจทย์คุณที่สุดแล้วค่ะเอาละค่ะ พี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะมา Paknarin Beauty อะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ